สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ อ่า สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok rebirth Bird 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 นะครับ วันนี้ก็มีคนขอมาบอกว่าให้ดู damage บอสให้หน่อย สรุปมันปรับบอสหรือเปล่า มีว่าปรับนะ มีว่าปรับนะครับ แล้วก็ตอนนี้ iOS ดูบอสไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้โอ้โห ขึ้นเป็นบอส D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  เลยนะครับ โอ้โห แบบเขา <laughs> แล้วเป็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่แก้ด้วยนะ เออ ก็เลยไม่รู้ว่าเกมจะเป็นเช่นไรต่อ <laughs> นั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวมีให้ดูบอสเลยแล้วกัน อ่ะ คือหมีจะบอกว่าปกติถ้าหมีไปล่าบอสเนี่ย ถ้าเลือดบอสต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ปกตินกจิกหมีจะประมาณ แปดแสน ถึงล้านนะ อันนี้ตกไปเหลือประมาณ หกแสนแปด หกแสนเก้า อันนี้บอกได้เลยครับว่าเขาน่าจะปรับบอสให้เก่งกว่าเดิม ก็คืออาจจะ status มากกว่าเดิม ถึกกว่าเดิมหรืออะไรหรือเปล่า อันนี้หมีไม่รู้นะ ก็เอาเป็นว่าใครที่ตีบอสก็มาแชร์กันหน่อยแล้วกันใต้คอมเมนต์ว่าเฮ้ยผมตีบอสพี่หมีไม่ได้คิดมากนะครับ โอ้โหผมก็ตีบอสก็ damage เบาลงจริงๆนะครับพี่อะไรก็ว่าไปนะ เออจะได้รู้สึกว่าเออไม่ได้มีหมีเป็นคนเดียวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ อ๋อแต่ปกติมี test หมีก็นกจิกประมาณ แปดแสนถึงล้านนึงอยู่แล้วอะเอออันนี้มันเบาลงแน่นอนอะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนกิจกรรมมาใหม่ เอส สี่ นะครับแต่ เอส สี่ ไม่ค่อยน่าซื้อเลยอะชุดมันไม่ว้าวอะไรเลย เอ้ยไม่ใช่ของมัน ก็ใช้ได้อะเออ คือตอนนี้บอกตรงว่าไม่รู้ว่าจะเติมไปทำอะไรแล้วอะ ชุดอะไรวะเนี่ย น้องแมวเหรอ อ๋อชุดราชสีห์นะ ทำไมราชสีห์เขาไม่ทำให้เกรงขามเลยเนี่ย มันเหมือนแบบยังกับหมีเลย <laughs> อ่าสำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UgPhone นะครับ สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละยูสได้เลย สามารถเล่น สิบ เกมพร้อมกันสบายเลยครับ อ่า ต่อไปในเรื่องราคานะครับ ยู วี ไอ พี จะอยู่ที่วันละ สิบ บาทต่อวันนะครับ ต่อไปในส่วน จี วี ไอ พี จะอยู่ที่วันละ สิบสอง บาทต่อวัน ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ สามสิบ วันกับ เก้าสิบ วัน ซึ่งราคาจะอยู่ที่ ยู วี ไอ พี สี่ร้อยหกสิบห้า บาท เหลือ สองร้อยแปดสิบห้า บาท แล้วก็ จี วี ไอ พี เหลือ ห้าร้อยสี่สิบ บาท เหลือ สามร้อยยี่สิบ บาทครับ ราคาตามในรูปเลยครับ ตอนนี้ถูกมากอ่าอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ จะมีส่วนลดด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี สี่ ชั่วโมงครับ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด เจ็ด วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับ เออชุดมันหมีเลยอ่ะ อ๋อมีกระเป๋าราชสีห์นี่เองนะ แต่หัวไม่ใส่เหรอ เออแล้วก็มีในส่วนไอ้นี่ครับอะไรนะ จักรยานล้อเดียวนะครับ เป็นสัตว์ขี่นะครับ ก็สามารถจัดได้ถ้าใครชอบนะครับ หมีอาจจะไม่เติมแล้วนะ เพราะว่าเออหมีรู้สึกว่าบั๊กบางอย่างเขายังไม่ค่อยอยากจะแก้เลยอะไรแบบนี้ แต่กิจกรรมยัดเต็มเลยนะ อธิษฐาน แปดสิบ ครั้งการันตีชุดเซฟนะครับ ชุดเซฟไม่โดนเลยรอบเนี้ย มันหมีมุงจริงว่าหมีเห็นแล้วหมีว่ามันไม่โดนเลยอะ ก็สำหรับใครชอบก็สามารถจัดชุดเซฟได้นะครับ ก็อย่างน้อยก็ได้ emotion ของรางวัลมากมาย อันนี้ตัวอะไรเนี่ย เบอร์เกอร์เหมียวชีส เบอร์เกอร์เหมียวชีสเข้ามานะครับ วางจำหน่ายด้วยว่ะ โอ้อันนี้แบบเครื่องบินฟาโรเลยนี่ว่ะ ต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งพัน แต้มด้วยนะครับ กดดูได้ไหมอ๋อ โอ้โห สวยงามงามงามหยดสุดๆเลย ทำไมชุด sniper มันกากจังวะเนี่ยภาคเนี้ย ชุด sniper มันแปลกประหลาดมากเลย ใครอยากเป็นฮ่องเต้ครับ หรือสุลต่าน โอ้โห สามัญชนก็ขี่ภูริเงาประมาณนี้ สามร้อย เอ้ย อะไรเนี่ย เหมียวชีสน่าจะดีกว่านะครับ นี่ ขนมปังชีสน่ารักกว่าเยอะเลย นี่ ดูดีกว่าเยอะเลยนะครับ ก็ จบไปในส่วนสองกิจกรรมนะครับ แล้วก็มีอีกกิจกรรมมาใหม่อีกอีกกิจกรรม แต่กิจกรรมมันมันกลายเป็นแบบเออเน้นเติมซะมากกว่านะครับ รวบรวมแผ่นชีตนะครับ เราสามารถเออเล่นให้ครบนะ แต่หมีคงไม่เล่น เอ็ม วี พี ขี้เกียจ เราสามารถนำชีตมาแลกเบอร์เกอร์เหมียวได้นะครับ ก็จะเป็นส่วนในการ์ดดีหรือเปล่าเนี่ยสามสิบ เอ็ม damage นี่หว่า อันนี้ต้องเป็นวิสาแต่ว่าจะดีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ ยังไงหมีก็คงไม่แลกอยู่แล้วครับ แค่การ์ดธรรมดาให้ครบทุกวันนี้ยังยากเลย อ่าในเมื่อเดี๋ยวเขากลัวโดนด่าเลยสักอย่างเลยแหละ เขาก็เลยเอากิจกรรมเงินมาเลยหมดเมื่อไหร่มาเมื่อนั้นเลยครับ จะได้ไม่โดนนะประมาณนี้ เออดีแล้วแหละ มันจะได้แบบ เพราะเกมนี้ยังไงถ้าไม่มีเงินมันก็ไม่สามารถตีบวกตีอะไรได้เลยนะครับ ประมาณนี้ อ่ารวบรวมกิจกรรมทุกอย่างครบหมดแล้ว คำถามก็คือว่าเพื่อนๆที่ตีบอส damage ลดลงหรือเปล่า ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนก็ได้ ของมีมีว่ารถมีรถชัวร์ อ่าแล้วเจอกันนะครับ